ก็อนที่เรียบร้อยนะครับตลาดการซ่อมเข็มขัดนิรภัยดึงไม่ได้นะครับของอีซูซมีเซเว่นคันนี้นะครับมาให้ดูนะตัวเข็มขัดนะครับกดไว้ดึงอ่ะโอเคครับดึงได้ปกติเรียบร้อยครับลูกค้าท่านไหนครับมีปัญหาเรื่องเข็มขัดดึงไม่ได้นะครับติดต่อที่ร้านดีบบริพาริยงครับสาขาพาขาตําบหกตําที่เบอร์ศูนย์เก้าเก้าหนึ่งเก้าสี่สี่สองแปดเก้าติดต่อคนเดียวนะครับสวัสดีครับ As a star among the midnight sky All the pressure blinded me But now I see I'm no different from the rest You said I'd fly away open door show me proof that there is something more i just hope i am okay with the choices i make maybe then i'll understand you said i'd fly away but my walls have kept me down อาตอมยุสูมิอีกนะครับมันนการแก้ไขเรื่องของเข็มขัดนิรภัยนะครับใช้งานไม่ได้นะครับแะ่ให้ดูตัวเข็มขัดนิรภัยนะครับดึงออกไม่ได้นะครับก็จดให้ที่ชั่นในการแก้ไขครับ